สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ เราอยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งเนี้ย เธอก็คือ แอสเทรีย EX นะครับ ตัวละคร EX เนี่ย ผมเคยพูดถึงใน Stella EX แล้วเนาะ ก็จะ ขออธิบายอีกนิดนึงแล้วกัน ส่วนเรื่องประวัติของ แอสเทรียเนี่ย ผมเคยทำในแอสเทรียธาตุดินแล้วนะ ไปดูได้ ก็จะ ขออธิบายตัวละคร EX อีกสักนิดนึงแล้วกัน ตัวละคร EX เนี่ย ผมเคยอธิบายคร่าวๆแล้วเนาะว่า มันคือตัวละครเก่าที่มาย้อมแมวใหม่นะ เราไม่สามารถเอาตัวร่างเก่าเนี่ยมาอัพช่องได้นะ แต่เราสามารถเอาค่าหัวใจเนี่ย จากตัวเก่าอ่ะมาเพิ่มให้กับตัวร่าง EX ได้นะ เราสามารถอัพช่องโดยใช้ตัวใหม่ไปเลย หรือใช้ตุ๊กตาสีเหลืองๆอ่ะ เอ limit doll เราจะทำแบบนั้นแทนนะ ซึ่งผมเนี่ยก็โชคดีได้มาบ้างกับใช้ตุ๊กตา limit doll อัพนะ ถ้าตัวไหนที่มีคำว่า limit เนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะมันจะอัพได้นะครับ อัพด้วยตุ๊กตาสีเหลืองนะ หรือ limit doll อีโดล่าเนี่ยเขายังเป็นโซดิอาร์ตไอ้นี่นะโซดิอาร์ตเวอร์โก้นะ แต่เป็นธาตุน้ำแทน เรามาดูร่างต้นของเขากันดีกว่านะ ร่างต้นของแอสโทเรียเนี่ย หรือแอสเทรีย ธาตุน้ำเนี่ยเขาจะมาแบบ natural เลยเหมือนร่างหลัก ก็คืออยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะ มีแล้วก็เป็นธาตุน้ำ สายความเร็วนะ แล้วก็มีอาชีพเป็นนักดนตรีนะ หรือว่า bard ก็ อาชีพนักดนตรีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว skill ของเขาอ่ะจะเป็น heal เด้งนะ แล้วก็ buff ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย แล้วแต่ว่ามันจะ heal ไปเลย หรือว่าจะ heal เด้งนะ แต่ แอสเทรียธาตุน้ำเนี่ย EX เป็นตัวละครที่ณปัจจุบันเนี่ย เป็นตัวละครสาย buff ที่ดีที่สุดในเกมนะ ดียังไงเดี๋ยวผมจะอธิบาย แต่ตัวแล้วกันนะ เนื่องจากเป็นตัวละครสาย buff เนี่ย symbol ที่แนะนำเนี่ย ผมจะแนะนำเป็น symbol แอสเทรียนะ symbol แอสเทรียก็ได้เอามาเป็นสาย buff นะ ซึ่ง symbol ของแอสเทรียเนี่ย มันจะเป็น symbol ที่เพิ่มระยะเวลาของ buff ไปอีกทีหนึ่งนะ หรือจะใช้ symbol คิบักกี้จู่โจมก็ได้ อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าแอสเทรียธาตุน้ำ EX เนี่ย เป็นตัวละครสาย bug ใช่ไหมผมจึงจำเป็นต้องหาตัวละครอีกตัวหนึ่งในช่วยตีนะ ก็ขอใช้มาทูอีกแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอตั้งค่า auto ออกก่อน ด่านที่ผมจะใช้เล่นเนี่ย จะเป็นด่านสมุทรธาตุไฟนะ ก็ เราจะมาดูโจมตีธรรมดาก่อนเนาะ โจมตีธรรมดาเนี่ย ก็จะเป็นการใช้ เสียงดนตรีในการโจมตีนะ แล้วก็โจมตีทุกตัว มีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่าย 10% เนี่ยติดแช่แข็งนะ ก็สถานะแช่แข็งเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ถ้าติดปุ๊บเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยจะออกคำสั่งอะไรไม่ได้เลยนะ เท่าที่จำได้ ลองดู
感じるそこ。行きますわよ。
แต่ 10% นี่ก็1ใน10นะฮะ เรามาดู มันมีขั้นเดียวนี่นะ โอเค ต่อไปเนี่ย อะไรเนี่ย Heavenly Fortune นะ ก็จะเป็นการ มี skill คำว่า EX ด้วย เป็น skill ปรับใหม่นะ Heavenly Fortune EX เนี่ย มันจะเป็น skill buff นะ มีไอคอนรูปปีกด้วยก็จะออกตัวไวนะครับ skill นี้ออกตัวไวทำให้ พวกเราทั้งปาร์ตี้เนี่ย ฝ่ายเราทั้งปาร์ตี้เนี่ย เลือดเด้ง 10% นะ ก็มี buff เลือดเด้ง 10% 2 turn แล้วก็ ทำให้ พวกเรา ฝ่ายเราทุกตัวเนี่ย ได้รับแต้มท่าเพิ่มอีก 150% เลยนะ ก็ เอาง่ายๆคือแต้มธาตุได้เยอะขึ้นประมาณ 1.5 เท่าหรือเปล่าวะ ประมาณนั้นแล้วกัน ลองใช้ดูนะ
皆に力を。かの意を打ち抜け。そんな、元気出てきた。
ซิมโบแอสเทียทำงานนะ ก็จะทำให้ ระยะเวลา buff เพิ่มอีก1 turn ต่อมาเนี่ย ไอ้ skill Melodious Fall เนี่ย จะเป็นการกระทืบนะ โจมตีเป้าเดียว แล้วก็ลดโอกาส critical อีกฝ่าย 20% 4 turn นะ แต่ผมว่าน่าจะตายก่อนนะ
かの意を
เดี๋ยวค่อยใช้เทอมหน้า
元気出てきた。
เดี๋ยวผมจะใช้มิโลเดียฟาลไปเลยนะ
思いっきりいくよ。
เหลือตัวหนึ่งพอดีนะครับ
力とはこう扱うのです。うん、元気出てきた。
skill heal ของ ถ้าไม่ตายหรือว่า Elemental Blast เนี่ย มีชื่อว่า พิเฟล่าสปิก้านะ ก็จะเป็น skill ออกตัวไว อ่ะ กำชับอีกแล้ว ออกตัวไวเป็นคนแรก แล้วก็ buff ให้ทางปาร์ตี้นะ heal ไปเลย แล้วก็ ให้บักกัส2 turn นะ บักกัสเนี่ยก็คือการตาย1ครั้งอะ สมมุติถ้าเราตายเนี่ย ตัวละครนั้นจะเลือดเหลือ1นะ ก็คือโดนตีตายเลือดเหลือ1อ่ะ ประมาณนั้นแล้วกัน
終わりにしましょう。
ถ้าไม่ตายมันก็จะคล้ายกับตัวหลักเลยแหละ
勇気ある者たちに慈悲深き雲を。
แต่ผลลัพธ์จะต่างกันเฉยๆ
倒れてはなりません。元気出てきた。かの意を打ち抜け。元気出てきた。かの意を打ち抜け。行きますわよ。みんなを守るための力を今打ち抜け。ここに。
ก็จะประมาณนี้นะ
かな。
ร่างหลักเนี่ยอาจจะ skill ยังไม่ค่อยหวือหวานะ แต่ว่า เรื่อง การเพิ่มแต้มธาตุเนี่ยมีประโยชน์มากใน challenge ต่างๆนะ
わかりました。
ต่อจากนั้นผมก็จะไปเปลี่ยนสายนะ ก็
しっかり鍛えて。
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ย หรือว่า แวะเข้ามาดูเนี่ย ก็จะขอเล่าแจ้งแถลงไขนะ ว่า เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ต้องใช้คัมภีร์ในการเปลี่ยนสายนะ สามารถเปลี่ยนสายได้ตลอดเวลา แล้วก็กลับร่างเดิมได้ตลอดเวลาเช่นกันนะ อันนี้คือแต่ละร่างของ แอสเทรียธาตุน้ำ EX นะ ก็จะ ตัวละคร EX ส่วนใหญ่เนี่ย ภาพจะไปทางเอโร่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวละครชายก็จะดูเท่ หรือว่าดูแบบ อีเคเมนไปหน่อยอะ ก็เอาเป็นว่า ผมจะเลือกสายรอนะ สายป้องกัน เป็นสายที่ดีที่สุดในเกมแล้วครับ ก็ หมายถึงแอสเทรียธาตุสาย ธาตุน้ำสายรอนะ
しっかり鍛え て
เนื่องจาก skill buff ของนางดีมากๆ
みんなで強くなろうね。
ก็คือดีที่สุดในเกมอะ เราก็จะไปเล่นด่านสมุดเหมือนเดิมนะ
みんなを守るために。
สมุดธาตุไฟเหมือนเดิมนะ ถามว่าดียังไงก็ เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill นะ skill หากินของแอสเทียธาตุน้ำเนี่ย อยู่ที่ buff ล้วนๆเลย คืออย่างน้อยคุณต้องหาให้ได้2ตัว ผมบอกเลย ก่อนอื่น ดู skill โจมตีธรรมดาก่อนนะ ก็ยังเป็น skill โจมตีทุกตัวติดแช่แข็ง 10% นะ
感じるそこ。奏でましょう。
ไม่ติดนะครับ 1 ใน 10อันนี้อย่าพึ่งนะกัน เดี๋ยวไว้ก่อน ตีธรรมดาไปก่อน
かの意を打ち抜け。奏でましょう。戦いの旋律を。発動の時です。
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
かの意を打ち抜け。
skill buff ที่เป็น skill หากินเนี่ย คือ Special Fortune นะ หรือ ขออภัย Superior Fortune นะ ก็จะเป็น EX อีกแล้ว ก็เป็น skill ปรับแต่งใหม่นะ Superior Fortune EX เนี่ย ก็จะเป็น skill buff ทั้งปาร์ตี้นะ ส่วนใหญ่ skill buff ทั้งปาร์ตี้จะเป็นสีฟ้านะ ก็ไม่จำเป็นต้อง buff ทั้งปาร์ตี้หรอก สีฟ้าคือ skill buff นะครับ เขาอธิบายว่าออกตัวไวนะครับ แล้วก็ ให้ buff heal เด้งทั้งปาร์ตี้ 10% 2 turn นะ แล้วก็ให้ buff แต้มธาตุ 150% 2 turn นะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งปาร์ตี้ 30% 2 turn นะ เอาง่ายๆก็คือ มี buff heal เด้ง 10 turn เอ้ย มี buff heal เด้ง 10% 2 turn นะ แล้วก็เพิ่ม การได้แต้มธาตุอีก 150% ก็ 1.5 เท่าอะที่ได้ แล้วก็มี เพิ่มพลังโจมตีอีก 30% 2 turn เลยนะ 30% นี่คือเยอะที่สุดในบรรดาสาย buff แหละ อ่ะเราก็จะใช้ buff แล้วก็ ใช้ถ้าไม่ตายปิดฉากไปเลย ซึ่งปกติอ่ะถ้าเราใช้ Heroic End เนี่ย มันก็ไม่ตายนะครับ แต่ งวดนี้ผมคิดว่าตาย
私がついていますわ。思いっきりいくよ。
อ่ะแรงขึ้นไหมล่ะ จาก 5,000 6,000 เป็น 9,000 อ่ะ
みんなを守るための力を今ここに。
อันนี้ ก็ยังเป็น Melodious 4 นะ Melodious 4 เหมือนเดิมนะ จะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะ ลดโอกาสติด critical 20% 4 turn อันนี้ให้ดูน่าจะไอ้นี่กว่า
かの意を打ち抜け。力とはこう
อุ้ยจะตายแล้ว buff พลังโจมตีโหดเกิน อ่ะ โชว์เขาไม่ตายก่อนแล้วกัน แต่ผมคิดว่าพวกคุณน่าจะเคยเห็นคลิปที่ผมลงบ่อยๆนะ อ่ะ โชว์อีกสักรอบแล้วกัน เดเดม ฮาร์โบดิเทชันนะ EX ก็จะเป็น skill buff ออกตัวไวอีกแล้ว แล้วก็ คือเอาง่ายๆ ส่วนใหญ่เป็น skill ออกตัวไวนะ skill buff ให้ทั้งปาร์ตี้ทุกคนนะ แล้วก็ออกตัวไว ผลลัพธ์ก็คือออกตัวไว heal ไปเลยนะครับ แล้วก็ ให้ buff การ์ดกันตาย1ครั้งนะ 2 turn แล้วก็ ถ้ามีระยะเวลา buff 2 turn ขึ้นไปเนี่ย จะได้ ระยะเวลาเพิ่มอีก1 turn นะ ก็เดี๋ยวขอดูเงื่อนไขของตัวละครก่อนนะ ตอนนี้ของผมมัน4 turn อ่ะ มันก็จะเพิ่มมาเป็นอีก5 turn ไม่สิ turn พอ turn ต่อไปลดเป็น3มันก็จะกลับมาเป็น4ไม่ต้องคำนวณหรอกเพราะยังไงก็ตาย แต่เงื่อนไขในการเพิ่ม buff ของถ้าไม่ตายคุณต้องมีระยะเวลา
前に進む者たち、
buff มากกว่า2 turn นะ
清らかな癒しと加護を
ไม่งั้นมันจะไม่ได้ผล
私がついています。元気出てきた。かの意を打ち抜け。勝利とは敗北と紙一重に過ぎません。
ตีแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แบบ ควรต้องกดหาให้ได้ ตัวละคร EX เนี่ย มันจะไม่ลงตู้เป็น step up กาชานะ มันจะเป็นตัวละคร ตู้ EX ไปเลยที่มันจะให้กดครั้งละ 3,000 นะ พอหมดช่วงตู้ EX ไปแล้วอ่ะ คุณจะเจอเป็นตู้ธาตุน้ำแทน มันจะเป็นตู้รวมธาตุน้ำทั้งหมดนะ ก็ คุณต้องใช้ตั๋วธาตุน้ำในการสุ่ม นะครับ เรามาเล่นอีกสายหนึ่งสาย Chaos นะ สาย Chaos เนี่ยเป็นสาย ขอดูก่อนนะ สาย Critical นะ ก็จะ ใช้มาทุอีเป็นเพื่อนร่วมปาร์ตี้เหมือนเดิมนะ กรณีของสาย Chaos เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดไม่มีเพิ่มพลังโจมตีเลยนะ ก็ยังตีธรรมดาทุกตัวติดแช่แข็ง 10% นะ
中国どいて。成り渡れ。
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แป๊บหนึ่ง ตีธรรมดาไปก่อน
消えて。
ยังไงก็ตาย อุ้ยเหลือทำไม 24
見せてあげる。警告、消えて。
โอ้ skill นี้ก็ยังเป็น Heavenly Fortune นะ ก็จะเป็น skill เดิมเลย EX ออโต้ไวยับ buff ฮิวเดนให้ทางปาร์ตี้ 10% 2 turn แล้วก็เพิ่ม การได้แต้มธาตุมากขึ้นอีก 130% กรณีเนี้ยคือผมยังอัพไม่เต็มไง อัพเวลไม่เต็มก็จะได้แค่นี้ แต่ถ้าเต็มก็จะได้ 150 เปอร์นะ ก็
皆に力を。思いっきりいくよ。
จำเป็นต้องรีบเก็บนะฮะ เดี๋ยวไม่ทัน
ありがとう。
Heavenly Four รู้สึกเปลี่ยนนะครับ
まどろむ力よ、
จะเป็น
ここに。
อ๋อ เป็น Melodious Soul แทนนะ Melodious Soul เนี่ย เป็น skill EX เหมือนกัน ก็คือปรับแต่งใหม่ โจมตีทุกตัวนะ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ลดพลังป้องกันไป 13% นะ แล้วก็ ทำให้อีกฝ่ายลดพลังโจมตีด้วยอีก 13% เช่นกัน 3 turn เลย ถ้า เวล100เนี่ย น่าจะเป็น 15% นะ ก็ใช้ดูแล้วกัน
警告、消えて。さあ、覚悟なさい。ありがとう。
やってみせるわ。
ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast เนี่ย ก็ยังเป็น Chaotic Spica แต่มี ES เติมด้วยนะครับ ก็เป็น skill ปรับใหม่นะ เป็นถ้าไม่ตายปรับใหม่ buff ให้ทุกคนในทั้งปาร์ตี้นะ กำชับไว้ว่าออกตัวไว ก็คือ heal ทุกคนทั้งปาร์ตี้เลย แล้วก็ ทำให้ทุกคนอยู่ในสถานะตีจุดอ่อนนะครับ 2 turn แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 30% 2 turn คือการเพิ่มพลังโจมตีอ่ะไปอยู่ในถ้าไม่ตายแทนเลยไม่นิยมนะครับ เพราะมันจะใช้ไม่ได้เลยไง ยังไม่สามารถใช้ได้เลย ต้องเก็บแต้มท่าถึง 7 แต้มอ่ะ ถึงจะได้ใช้อ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าอีกสายหนึ่งคุ้มกว่านะ
乙女の星よ、大地に芽生える息吹を
อีกสายหนึ่งแค่คุณมีแต้มธาตุ
守りたまえ。
2แต้ม แต้มธาตุน้ำ2แต้มใช่ไหม
カオティック
คุณก็จะสามารถใช้ได้เลย แล้วก็รอ cooldown turn แค่นั้น
ありがとう。警告消えて。
เดี๋ยวผมขอดู รายละเอียดตีจุดอ่อนนะฮะ ไหน ก็คือมันไม่ใช่ตีจุดอ่อนแรงขึ้นครับ แต่ว่า มันจะทำให้เราไม่ตีเข้าจุดอ่อนแรงครับ ก็คือ สมมติว่าเราเป็น ธาตุน้ำเนี่ย เราจะไม่โดนธาตุลมตีแรงนะ แค่นั้นไง แค่นั้นเอง ก็คือ เหมือนเราเป็น ธาตุดินไปเลย ก็จะกลายเป็นว่าจะตีติดวิก ไม่โดนตีติดวิกนะครับ
警告消えて。成り渡れ。
ซึ่งจะมีประโยชน์ เห็นไหมเป็น resist เป็น เอ๊ะ แต่ก็มันก็ resist อยู่แล้วหรือเปล่าวะ มันก็ resist อยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำเนาะ แต่กรณีถ้าเป็นธาตุลมก็น่าจะเป็นตีธรรมดา ประมาณนั้น
警告消えて。適正個体の殲滅完了。
อ่ะ ก็จะประมาณนี้แต่ละสายของ แอสเทรียนะ ผมแนะนำว่า ถ้าตู้มาเนี่ย ควรกดหาให้ได้2ตัว แล้วก็ยัดตุ๊กตา limit draw ไปเลย เพราะคุณได้ใช้ยาวอ่ะ เพราะผู้เล่นได้ใช้ยาวอย่างแน่นอน เพราะทุกวันเนี่ยมันมีตัวละครเดียวที่ buff ดีที่สุดในเกมครับ ก็ขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้า แอสเทียธาตุน้ำ EX แล้วกันนะ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ